เทคนิคทอดไข่เจียวให้ฟูง่ายๆ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ใช้น้ำมันเยอะพอสมควร น้ำมันจะแพงแค่ไหนเราก็ไม่หวั่น น้ำมันร้อนไฟกลางนะ เทไข่ลงไปเลย หมุนๆด้วยนะเขาจะได้สุกทั่วกัน กลับด้าน เรียบร้อย